สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมาพามาดู เอ่อรถหกล้อดำนะครับ เป็น Robocock FRR สองหนึ่งศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะพามาดูกันว่ารถคันนี้ ทำอะไรไปบ้างนะครับ เอ่อคันนี้นะครับ หัว หัวนะครับ เป็นหัวพาร์ทวูดนะครับ อันนี้ขึ้นมาจากพี่ตู่นะครับ อันนี้พี่ตู่เป็นคนขึ้นหัวมานะครับ นี่ สเกลเหมือนนะครับ อันนี้ ส่วนกระบะ กระบะอันนี้พี่ตู่เขาสั่งตัดให้นะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกันว่า <coughs> ที่ไหนเขาตัดให้นะครับ แต่ให้พี่ปั๊มแกขึ้นรูปให้ อันนี้ก็เป็นเหล็กนะครับ อันนี้ก็หนัก หนักมากเลย ส่วน ตัวชุดดัมนะครับ ตัวชุดดัมเป็นของ เอ บี เค Thailand นะครับ อันนี้ของอาจารย์ไก่ ไม่มีรั่วไม่มีซึมเลยครับ อันนี้อยู่ อยู่เลย หมดปัญหาน้ำมันซึมน้ำมันรั่วนะครับ ที่กระบอกไม่มีเลย นี่นะครับ ส่วนปั๊ม มีนิดหน่อย ส่วนแคสซีนะครับ แคสซีเป็นของรีซูนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ของทามิยาตัวธรรมดา แล้วก็ ใต้ท้อง อ่า เพลาเป็นของรีซู แล้วก็ เพลาหลังนี่ก็เป็นของเดิมๆนะครับ ของทามิยา อ่า หมดยัง แล้วก็คันนี้ก็มี มีชุดเสียงนะครับ คันนี้ <coughs> ใส่ชุดเสียง จี ที นะครับ แต่ยัง ไม่ได้เดินระบบไฟนะครับ อันนี้ก็มิกกับรีโมทไฟสกาย ไอ หก เอ็กซ์ เรามาดูกันนะครับ สตาร์ทเครื่อง นี่นะครับ ยังไงฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ รอบหน้าจะมารีวิวอะไร จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ